นกนางนวลมาแล้ว วันนี้ชวนนั่งรถไฟฟ้ามาเดินเล่น ถ่ายรูปสวยๆ ดูนกนางนวลกันที่ สถานตากอากาศบางปู จังหวัดสมุทรปราการกัน ช่วงนี้นกนางนวลเยอะมาก นับพันตัวมารวมกันอยู่ที่สถานตากอากาศบางปู ให้เราได้ดูความสวยงามของธรรมชาติ นกตัวสีขาวๆ ปากเท้าสีแดง แถมว่ายน้ำได้ ตื่นตาตื่นใจสุดๆ ใครจะมาแนะนำให้มาช่วงเช้า หรือช่วงพระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน อยากบอกว่าฟินมาก ในหนึ่งปี นกนางนวลจะมาแค่ครั้งเดียว ในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤษภาคมนี้เท่านั้น ใครที่ไม่ได้ไปดูในช่วงนี้ กว่านกจะกลับมาอีกที เดือนตุลาคมเลยนะสำหรับใครที่อยู่โซนลาดพร้าวถึงสำโรง ก็ไปดูนกนางนวลได้ง่ายๆ เพียงนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาลงที่สถานีสำโรง ใช้ทางออกที่ สาม เดินเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสายสีเขียว ลงที่สถานีเคหะ จากนั้นต่อด้วยรถสองแถวด้านล่างสถานี ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว